ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะวันนี้ค่ะ การทำนะคะ คอเข้าค่ะ2 เซนคอเข้า2 เซนคอหลัง1 เซนค่ะ1 เซนเราวาดเลยค่ะ วาดไปที่จุดคอหลัง1 เซนนี้เลยนะคะคอหน้า เนี่ยค่ะเราจะลงจากจุดคอประมาณ2 เซนครึ่งนะคะ คนตัวเล็กค่ะตัวนี้นี่ค่ะเราวาดคอนะคะเข้ามาเลยค่ะวาดคอมาเลยค่ะที่2 เซนครึ่งเนี่ยค่ะ ค่ะพอเราได้คอแล้วค่ะ เราจะปิดคอก่อนนะคะปิดคอ1 เซนค่ะ จะได้การอ้านะคะเราปิดคอก่อนค่ะ1 เซน นี่ค่ะเราปิด1 เซนก่อนนะคะ เราปิดคอ1 เซนก่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแขนกุดนะคะเราก็จะวาดคอใหม่เลยค่ะวาดคอใหม่ให้กลมค่ะ ตัวนี้เราจะมาเป็นแขนกุดนะคะแขนกุดเราจะต้องนี่ค่ะเราจะต้องปิดบ่าจงบ่านี่ค่ะเก็บบ่า1 เซนค่ะ ปิด1 เซนนะคะตัวนี้เราจะเป็นเกล็ดธรรมดานะคะเกล็ดข้างค่ะเกล็ดข้างนี่ค่ะเราจะตีเลยค่ะ ตีมาที่จุดยอดอกนะคะเราจะลงจากจุดอกนี่ประมาณ 7-8 เซนนะคะ นี่ค่ะเราตีมาถึงที่จุดยอดอกนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วเราวิธีทำนะคะ การวาดรักแร้ด้วยค่ะวาดรักแร้ รักแร้ไหล่นี่เราจะขึ้นตัวนี้เอากุดมากเลยนะคะแขนกุด4 เซนเลยค่ะการวาดรักแร้นะคะตรงจุดนี้เราจะเข้าไม่เกิน1 เซนนะคะวาดรักแร้ได้เลยค่ะรักแร้จะบวกประมาณ4 เซนนะคะการเราวัดรักแร้ได้แล้วค่ะเราบวก4 เซนนะคะเนี่ยเราก็วัดรักแร้ล้ำเข้ามาเลยค่ะ ค่ะชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะเราจะเข้าจากจุดบาหลังเนี่ยประมาณได้ประมาณสัก1 เซนแค่นั้นละค่ะ เกินกว่านั้นก็จะโป๊ไปนิดนึงค่ะแต่เราก็พอประยุกต์ไปได้ค่ะเนี่ยค่ะรักแร้ ค่ะเราวาดแล้วนะคะ ค่ะเราตัดเลยนะคะเราตัดรักแร้ก่อนค่ะ เราจะปิดเกล็ดรักแร้นะคะ นี่ค่ะเราจะปิดเกล็ดรักแร้ก่อนค่ะ เราปิดเกล็ดรักแร้นะคะ1 เซนค่ะ พอเราปิดแล้วเราก็จะมาตัดแยกตรงนี้ค่ะ ตรงไปที่อกเลยค่ะเราจะมาตัดแยกนะคะเราก็หากระดาษมา1 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาแปะแยกให้เรียบเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะพอเราได้แล้ว เราจะวาดเกล็ดใหม่นะคะเราจะล่นจากจุดอกนี่ค่ะจุดยอดอกนี้นะคะเราล่นลงมาประมาณ3 เซนครึ่งค่ะไม่ต้องไป ถึงจุดอกเลยนะคะเราก็วาดเกล็ดใหม่เลยค่ะตีเกล็ดใหม่เลยค่ะนี่ค่ะตีเลยค่ะ ตัวนี้เราจะเย็บเป็นเกล็ดนะคะ พอเราได้แล้ว ค่ะเราก็ปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดแล้วเราก็วาดช่วงเอวเนี่ยค่ะเราจะวาดประมาณ1 เซนนะคะตัวนี้จะไม่มีเกล็ดที่หน้าอกนะคะเราจะวาดช้อนๆค่ะนี่ค่ะ วาดโค้งมานี่ค่ะให้อ่อนช้อยหน่อยนะคะ ที่หลังก็เหมือนกันนะคะ ที่หลังเราจะเข้าจากจุดเอวประมาณ1 เซนค่ะเพราะตัวนี้เราจะไม่มีเกล็ดนะคะนี่ค่ะ วาดเลยค่ะ วาดมาที่เส้นสะโพกนะคะ ชายข้างขึ้น1 เซนนะคะ1 เซน วาดเลยค่ะ ชายข้าง1 เซนค่ะชิ้นหน้าเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเราได้ตัวแล้วนะคะเราจะมากลับมาที่คอนะคะที่คอเราจะเป็นคอจีนตั้งนะคะ จะไม่ใช่คอจีนบรมวิมานคอจีนบรมวิมานเราทำโอบเยอะค่ะตัวนี้เราจะเป็นคอจีนธรรมดานะคะนี่ค่ะเราวัดรอบคอจีนเลยค่ะ ได้22 เซนนะคะรอบคอ22 เซน เราจะมาสร้างคอปกเลยนะคะนี่ค่ะ เรามาดูคอจีนเราจะสร้างคอปกให้ดูเลยนะคะ เราตีเส้นตรงค่ะ เราตีตรงนี้ตั้งฉากขึ้นนะคะ คอจีนตัวนี้ นี่ค่ะได้22 เซน เราตีตั้งฉากขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ22เราแบ่งครึ่งนะคะ เป็น11ค่ะเราแบ่งครึ่งเป็น11 เซนเราตีไว้เลยนะคะรอบคอ22 เซนเราจะลบประมาณครึ่งเซนนะคะจะได้พอวาดแล้วมีการโค้งขึ้นเราจะพอได้พอดีค่ะ นี่ค่ะขึ้นจากจุด ข้างหน้า2 เซนครึ่งค่ะ เราจะวาดเลยนะคะวาดจากจุด2 เซนครึ่งนี่ค่ะมาตีโค้งมาที่จุดที่เราแบ่งครึ่งนี่เลยได้เลยนะคะโค้งมาเลยค่ะ โค้งมาค่ะจากปกใหญ่ใหญ่ประมาณ3 เซนนะคะตลอดแนวเลยค่ะ มาถึงสันทบหลังนี้ค่ะตรงสันหลังนี้สันทบนะคะสันทบ3 เซนค่ะ เราวาดเลยค่ะวาดนี่ค่ะตีโค้งมานี่ค่ะ ตีโค้งมาเลยค่ะ ตรงนี้เราจะเป็นจุดตั้งฉากขึ้นนะคะเราจะวาดเป็นจุดคอเลยค่ะคอโค้งมนเรื่องนี้ได้เลยค่ะเป็นคอจีนนี่ค่ะคอมนนี่ค่ะจะเป็นคอจีนแล้วค่ะพอเราได้ เราก็ตัดเลยนะคะเป็นคอจีนนี่ค่ะตัด เป็นรูปปกนะคะ ปกตัวนี้เราจะโค้งนะจะโค้ง นี่ค่ะชิ้นหลังจะเป็นสันทบหลังค่ะ เราจะมาดูที่คออีกหน่อยนะคะตัวคอตัวนี้มีคนบอกว่าคือถ้าเจาะจะสวยตอนนี้ค่ะมันจะเป็นวัยรุ่นอีกนิดนึงการเจาะเป็นรูปวงกลมค่ะเราจะลงจุดบากหน้าประมาณสัก2 เซนพอค่ะเราวาดเลยค่ะวาดกลมๆโค้งๆมาเลยค่ะวาดตีกลมเลยค่ะโค้งมานี่เลยค่ะเราจะเจาะกลมๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเราเจาะช่วงจุดคอเนี่ยค่ะพอเราได้แล้วส่วนมากแขนรักแร้นี้เราจะใช้กุ้นนะคะ กุ้นธรรมดาเล็กๆสัก1 เซนค่ะช่วงคอเนี่ยค่ะเราก็จะเข้าเป็นสุดนี้เลยค่ะเข้าโอบนี่สุดเลยเนี่ยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะเป็นเสื้อคอจีนเจาะข้างหน้านะคะเป็นเกล็ดธรรมดาจุดที่จุดยอดอกค่ะตัวนี้ทบหน้านะคะทบหน้า ค่ะข้างหลังนี้นะคะเราจะใส่ซิปหลังค่ะ ซิปหลัง1 เซนนะคะเราจะตีเลยค่ะตีมาตรงจุดชายนี่เลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเข้าซิปบางทีเราเข้าสุดได้เลยนะคะคอปกก็จะปีนขึ้นประมาณนี้ค่ะจะเข้าข้างหลังแต่ตัวนี้จะเป็นคนทรงธรรมดาค่ะไม่ต้องปิดข้างหลังนะคะถ้าเป็นคนเอวหักเราจะต้องปิดประมาณ1 เซนนะคะ1 เซนค่ะจะทำให้เอวแนบดีค่ะค่ะตัวนี้คือเป็นเสื้อคอจีนนะคะ คอจีน นี่ค่ะ เราได้เราก็ตัดเลยนะคะตัดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัดตามรักแร้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดตามแนวนี้ได้เลยค่ะ รักแร้เราก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะนี่คือของชิ้นหน้า ค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลย